กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ยามแลงเนาะพี่น้องตอนนี้กะ มาไร่มานาพี่น้องเอ้ย ไปกับเถา มาไร่มานาพอเสี่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ทุกพี่น้องเอ้ยทางนั้นเขาเจ้าก็ดำนาเนาะ ว่าสิพากันไปเอาหมัก หมักนัดหมักนี่พี่น้องเอ้ย ให้ทุ่งนาเพิ่นกับป้าโตพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้ากับป้าโตพี่น้องเอ้ยมีเมฆมีหยังคล้ายๆฝนสิตกอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เป็นสีแดดๆเนาะ น้ำก็หลายหลายในไร่ในนาพี่น้องเอ้ย อันนี้คือทุ่งนาน้ำคำพี่น้อง ทุ่งนาน้ำคำ น้ำออกบ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนั้นน่าสิเป็นลูกปลาขอพี่น้อง โอ้ บ่อนยุบยุบอยู่เนาะ หลายพี่น้องเอ้ยปูปลานาน้ำก็หลายหลายนี่ บ่อนพุดปัดพุดปัดอยู่หลายขนาดเลย ขนาดเขาเจ้าก็ดำไร่ดำนาพี่น้อง เป็น อันนาพอเสี่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นดำเนาะ นาผู้ใหญ่ ดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ย ตัวเฮาก็บ่ได้ค่อยไปมาดำซอยเพิ่นพี่น้อง ว่ายังคาเวียกคางานหลายเนาะ ได้ก็ บ่ว่าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าดำไร่ดำนากันนะ หลายเติบพี่น้องเอ้ยไร่นาตะกร้าเพิ่นก็ ว่าสิไปหัวไปสวนพี่น้องมื้อนี้ก็ โอ้งัวเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหัวไปสวนกับเฒ่าแม่เนาะ เฒ่าแม่น้องสันติแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ แม่เสี่ยวพี่น้อง โอ้งัว เถิกขาวพี่น้องเอ้ย กะเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ เป็นใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สีฮ้อนๆนิดหนึ่งเนาะ กะก็โอ้ยใส่ปุ๋ยใส่หยังก็เขียวกุ้มเลยแหละพี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตบ้านเฮา มายามไร่ยามนามาแล้วก็ดำไร่ดำนาเนาะผู้ อ๋อโธ่กะเพิ่นก็หลายตาเนาะ ยาวพอดำเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังไปพี่น้อง โอ้โถสะออนใหม่พี่น้องเอ้ย ให้นาหัวสวนเพิ่นมีแต่ไม้พี่น้อง ออกหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวก่อนก่อนเพิ่นเคยให้บ่าวต่ายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ เพิ่นให้บ่าวต่ายมาเลื่อยให้เนาะแล้วเพิ่นก็แบ่งให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแหล้วเนาะพี่น้อง ก็เอาจากนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไม้ยางมีแต่ลำงามๆพี่น้องเอ้ยโอ้ สื่อ สื่องามพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลัง เข้าไปสู่หัวสู่สวนเนาะ ว่าสิได้หยังแหน่พี่น้องเอ้ยไปเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย โอ้ เพิ่นกำลังย่าง อุ้ยเย็นจ่วยเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ตอนนี้กำลัง เข้าสู่ดงเนาะเข้าสู่ดงเข้าสู่หัวสู่สวนพี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่โอ้มักนัดมักเน่พี่น้องเอ้ยโอ้ หลายหลายหลายพี่น้อง แต่มันหกน้ำมันกะหน่วยบ่อยากค่อยใหญ่ไปได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โอ้โห ทานแน่ อืม ไปปะเลย ไปปะมือกล้องเลย <coughs> อืม ขับมาทางนี้มีแต่หญ้าอันนี้คือหญ้าคาเนาะ หญ้าคาเกี่ยวไปมุง ตับกระถูกพี่น้องเอ้ย มุงกระท่อมเนาะเย็นพี่น้องเอ้ย หอนคือมุงสังกะสี อืม มากันสามคนสี่คนเนาะ
สบายดีปะลุง
น้องสันติ สาวแม่พี่น้องเอ้ย
สี่คนเด้อแม่แม่หักบ่ตาย
<laughs> สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ไป
มาสวนเพิ่นเพิ่นพามาพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวน นำเฒ่าแม่เนาะ ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย กว้างขวางหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยมักนัดมักนี่เนาะทางนั้นพู อุ้ยบืดบ่อยากพี่น้องเอ้ย หมักกล้วยหมักอ้อยหมักไฟพี่น้องเอ้ย หมักม่วง หวายกะหลายพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ไปชมบรรยากาศ ธรรมชาติเนาะ อืมโอ้ น้องหมาก็มานำพี่น้องเอ้ยบรรยากาศธรรมชาติดีดีเนาะ ท้องฟ้าก็ หลังจากฝนตกเนาะเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย กล้วยอ้อยก็หลายหลาย สวนใหม่สวนเก่า ก็พอ พอนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเฮา เลื่อยไม้เลื่อยหยังให้เพิ่นตะกี้เนาะเพิ่นไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน เฮาก็มาเลื่อยให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากได้ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ เอามาเฮ็ดให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮามาเพิ่นก็ได้ของฝากของต้อนให้พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ ให้นั่นให้นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาก็เคยเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นก็ อยากได้นั่นได้นี่เพิ่นก็เอาให้พี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้ย่างมากก็สิประมาณกิโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าแต่ บางนัดบางแน่พี่น้องเอ้ย ไม่ตอกขอข้าเพิ่นเอาให้ไปเห็นเพื่อนเห็นบ้าน
อืม โอ้ยเย็นจ่วยเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
หวายก็มีแต่ลำใหญ่ๆเนาะ อ๋อโธ่เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ อ๋อโต กอหนึ่งมีแต่สี่หาลำพี่น้องเอ้ย อันนี้คือกอหวายเนาะ แต่ว่าการตัดกันอย่างก็ต้องระวังพี่น้องเอ้ยว่าน้ำมันหลายพี่น้องนี่ สุดยอดเลยอันนี้คือน้ำหวายน้ำ โอ้โตพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิได้ยังแน่เนาะ โอ้ต้นลิโมงพี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปต้มหรือว่าไปแกงใส่นั่นใส่นี่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเนาะ เอาไปแกงใส่เห็ดใส่หยังเนาะก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อ่าตัวทางนี้ก็หวายพี่น้อง หมักมี่เนาะ มี่หมักนัดหมักนี่พี่น้องเอ้ย ไป โอ้ อ๋อต้นเป็นหน่วยใหญ่พี่น้องนี่ อืม หลายค่ะอีหลีพี่น้อง หน่วยใหญ่พี่น้อง นี่เนาะ อันนี้คือหมักนี่พี่น้อง นี่หลายค่ะอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ หนักกระแมนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหญ้ายังหุบยังอะไรอยู่เนาะ เบิ่งกันพี่น้อง หน่วย แบบซี่นี่คือว่าสุกแล้วพี่น้อง คือว่าสุกที่ว่าพร้อมกินแล้วเนาะแต่ว่ายัง ยังสุกบ่คักพี่น้องเอ้ยสุกหามเนาะนี่เนาะ นี่คือสุกหามพี่น้องเอ้ย นี่ มาเด้อไปเด้อพี่น้องมากินหมักเนมกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เข้าสวนสับปะรดพี่น้องเอ้ย สวนหมักหนัดหมักนี้เนาะ หลายพี่น้องเอ้ย อันนี้คือว่ายังดิบอยู่เนาะตัวนี้ หาก็เริ่มเพิ่มเพิ่มพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ลักษณะมันก็สิเป็นขีเขียวๆดำๆไปสิแหล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกล้วยเนาะ นี่ อันนี้เป็นกล้วยหอมพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเหิมเหิมกำลังใกล้สิสุกแล้วเนาะนี่ก็ นี่ พี่หมกนี่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยโพดโพเนาะ เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้ยังไงเนาะ ตามไปเบิ่งตามไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้อง อุ้ยผู้ ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ากับ เต็มที่พี่น้องเอ้ย ปาดเถอะพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเหิมเหิมเนาะ กำลังสุกสุกห้ามพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ตัวมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง
นี่ปลุง
อ๋อเถอะ สุกเลยเนาะตัวนี้เนาะ
นี่เลย
อันนี้คือสุกเอ็มเลยเนาะเอาซะ อืม ไม่ใช่ฮะ ยังให้ปลาลุงเบิ่งงามมึงดูอ๋อตัว อันนี้คือว่าเข้าสวนสับปะรดพี่น้องเอ้ยสวนมักนัดมักนี้เนาะ มาหอดสวนกล้วยสวนยังเลยพี่น้องเอ้ย อู้ตู้ผู้มากล้วยต้นนั้นก็สุกเลย ผู้ อู้สุกเลยน้องสันติเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไปเบิ่งกล้วยสุกเนาะอ๋ออันนี้คือเป็นขาเป็นยังพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คือหน่อขาอ่อนเนาะ ไปเบิ่งกล้วยสุกก่อนพี่น้อง นี่ โอ้ยลูกมันหนักตรงนี้ก็ใหญ่ค่ะกะลีพี่น้อง ตัวนี้ก็ กำลังเหิมพี่น้องเอ้ย กำลังสุกหามเนาะ เบิ่งกันพี่น้อง กล้วยสุกพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่าเครือน้อยพี่น้อง มันสุกเลยเนาะ อือ เฮ้ย นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อตัวสุกเหลืองขากะลี อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้เนาะพี่น้องนี่ หน่อไม้สังไพพี่น้องเอ้ย ลำนี่ก็ป้อตัว ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย มีอยู่สองหน่อเนาะพี่น้อง กล้วยเฮาก็เก็บมาปาไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยกล้วยสุกเนาะ ไปเบิ่งสวนต่อไปพี่น้องเอ้ย สวนเพิ่นนี่ก็หลายไร่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเพิ่นปลูกแบบว่าเป็นเศรษฐกิจพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจ ว่าเอาไปขายไปขายนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นประเภทมันพี่น้องเอ้ย ว่าสิปลูกพืชรวมพี่น้อง แต่ว่าหวายเพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะเพิ่นสิปลูกแต่มักนัดมักนี่พี่น้องเอ้ยเป็นมันสำปะหลังเนาะ เป็นหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้นี่เพิ่นก็บ่ได้ปลูกขายหน่อขายหยังดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นปลูกขายลำมันเนาะ มันเป็นไม้เป็นหยังของมันลำใหญ่พี่น้องเอ้ยกอใหญ่แล้วก็เพิ่นสิเอาไปขายเนาะ ขายลำขายไม้มันผลไม้มันพี่น้องเอ้ย โอ้มันสำปะหลังกับป๊อดตัวพี่น้องเอ้ย งามคักอีหลี ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เข้ามาทางโซนนี่ก็สิเป็น สวนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ ปูดตู้พี่น้องเอ้ย เกษตรบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นกล้วยพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นกล้วยกล้วยหอมเนาะ ก็ออกใหม่พี่น้อง อันนี้เป็นหมักเนเนาะ รอบๆล้อมล้อมกลางของกล้วยนี่ก็สิปลูกหมักเนใส่พี่น้อง ก็เป็นพวกข่าพวกตะไคร้เนาะเพิ่นก็ปลูกใส่พี่น้องเอ้ย กล้วยหมักหยังก็หลายพี่น้อง อันนี้คือสวนที่ว่าเพิ่น เฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้องฮะก็ทำได้สองปีเนาะปีที่สองกำลังก้าวเข้าเนาะ นี่เป็นหมกกล้วยพี่น้องเอ้ยกล้วยน้ำว้าเนาะ โอ้ทางนั้นก็หลายพี่น้องเอ้ย ขายถึงปีขายถึงหมากพี่น้องเอ้ยเลยขายถึงใบเนาะ กล้วยนี่คือว่าได้ผลประโยชน์หลายพี่น้องเอ้ย ในการมักนัดมักนี่นี่ก็ปีละครั้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฤดูมันมันจังเป็นเนาะ คือบ้านเฮาปลูกตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ว่าฤดูมันมันจังเป็นหมากขึ้นมาเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้คือกล้วยที่ว่ามันแก่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันสุกเนาะ นี่อันนี้เป็นหมากนัดหมากนี่พี่น้องเอ้ย วันนี้พาเลาะเบิ่งเลาะชมธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เกษตรบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบนี้แหละพี่น้อง ปลูกตามป่าตามดงเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นว่าปลูกตาม พื้นที่ไร่พื้นที่นาเนาะคือปลูกตามป่าตามดงพี่น้องเอ้ย งามพี่น้องเอ้ย นี่คือลายใหม่เพิ่นปลูกใหม่มันกะ ยังไปยังแปลนพี่น้องเอ้ย งามคักอีหลีพี่น้องนี่ โอ้โธ่เนาะหวายก็มีแต่ลำใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันพี่น้อง ลำจนเฒ่า ตามผ้าไปเลยพี่น้องเอ้ยใหญ่กว่าอีกเนาะ เป็นหวายเป็นหมากหนักนี่ก็หลายพี่น้องส่วนตัวนี้คือว่าสวนเพิ่นปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย
สวนใหม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้โอ้ย ยายเพิ่นปลูกมันบ่ได้อยู่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ย
งามคักอีหลีพี่น้อง
แม่น
อันนี้คืออยู่เทิงดงเนาะอยู่เทิงดง
พอได้อยู่ได้กินสู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ มาเลาะเบิ่ง
ปลูกเบิดกล้วยเบิดอ้อยเบิด มีหมดพี่น้องเอ้ย
มีครบสุดพี่น้องเอ้ย เป็นหมักเพชรหมักเขือเนาะ หัวข่าตะไคร้พี่น้องเอ้ย ปลูกกันลักษณะปลูกก็สิเป็นแถวเลี่ยนๆไปสิเลยพี่น้องโอ้ อุ้ย งามอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม พอได้ เนาะอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม มาโธ่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็สิเป็นข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดสาลีพี่น้องเอ้ย
การข้าวโพด
ต่อไปทางนั้นก็สิเป็นมันสำปะหลังพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ อืม มันสำปะหลังเป็นอันนั้นเนาะ อันนี้คือเป็นหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าบัวหญ้าพันธุ์หยังดอกเนาะ หญ้าหวานพี่น้องเอ้ย เอาไปให้งัวให้หยังกินเนาะ นี่พี่น้อง มาทางนี้ก็สิเป็น โซนของมันสำปะหลังพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่น้อง งามคักอะลีพี่น้องโอ้ ดินดงเฮานี่ว่าปลูกนี่คือว่างามสุดเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกหยังใส่ก็งามงามพี่น้องเขาฤดูฝนเลยคือว่า ทุกอย่างสิงามงอกงามแตกงอแตกแหนงเนาะ โอ้มาอยู่กับน้องสันติพี่น้องเลย สุดยอดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะ นี่คือเป็นเห็ดไร่เห็ดสวนพี่น้องเอ้ย พื้นที่ดินป่าว่างเนาะ พื้นที่ดินป่าว่างสิแหละพี่น้องเอ้ย อัน เอาอยู่ตามธรรมชาติต้องปรับโตให้เขาอยู่กับธรรมชาติพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบสิแหละพี่น้อง คือว่าบ่ได้มีโรงจักรโรงงานก็ ต้อง ประยุกต์ใช้ไปว่าให้เข้ากับธรรมชาติพี่น้องเอ้ยก็ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ แต่ว่าอยู่ในเมืองก็เฮ็ดเวียกตามโรงจักรโรงงานพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้บ้านเฮาบ่มีโรงจักรโรงงานเฮาก็ อาศัยแบบ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแบบนี้แหละพี่น้อง อ่าเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยก็ เอาไปขายไปขายพี่น้องเอ้ยก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ พอได้เป็น อัน พอได้อยู่พอได้กินเนาะพอได้เลี้ยงชีพต่อไปพี่น้องเอ้ย โอ้ตู้งามคักอะไรพี่น้องเอ้ย ให้นาหัวสวนเพิ่นกะอืมตอนนี้กำลังเก็บหมักเพชรพี่น้องเอ้ย
เก็บมาปีกยายพี่น้องเอ้ย
หมักเพชรหมักเขือเนาะนี่
แม่นมีเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นดุเห็ดดุทำพี่น้องเอ้ย
อืม พอ
ใส่เบิด
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่น
อย่างที่ว่าเฮาเฮ็ดได้คือว่าเฮาปลูกได้คือว่าปลูกกินหมดแหละ
เหลือกินก็ขายบ่เบิ
คันว่าคือ
ดพี่น้องเอ้ย
คือชูรสคือหยังเนี่ยว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นก็เออบ่ว่าพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ต้องได้ซื้อคือว่าแหละ เฮาก็เอาจากผลผลิตเฮานี่แหละไปขำไปขายแล้วก็ได้เงินได้หยังก็พอได้ไปซื้อชูรสซื้อหยังเนาะ อะไรที่เฮาเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละชีวิตชาวบ้านเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็สิแบบซี่แหละพี่น้องเอ้ย
เห็ดสวนพี่น้องเอ้ย มักมักแน่บางปีกะมันหลายกะ ขายบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยกล้วยก็มีแต่เครือใหญ่ๆพี่น้อง กำลังออกเนาะอ๋อโต โอ้
กกกับชูปะลุงเลย
น้องสันติ น้องสันติลองแบกมึงดูฮะ
บอนอยู่บอนกินพี่น้องเอ้ยขันมักอันนี้ก็มากิน
ปอดเถอะพี่น้องเอ้ย
สี่เลยปะลุงเลย
ทางพี่
อ๋อเถอะพี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นก็กำลังออกปีพี่น้อง อ๋อโตปีกะ เท่าขาเลยพี่น้องเอ้ย
ต้นกับสูงปานใด ปะลุงเลย
อ๋อถ้ามีแม่ต่ออีกพี่น้อง แม่ต่อมาหาเอาเกสรมันเนาะมาเอาเกสรไปเลี้ยงลูกไปกินพี่น้อง ผู้ต้นนั้นกะ
ต้นต่ำๆเลยปะลุงเลย
อุ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดอันนี้อันนี้คือจะเป็นกล้วยหอมกล้วยหยังพี่น้องเอ้ย อ๋อโตคักอะไรพี่น้องเอ้ย สวนกล้วยเนาะอันนี้ก็สิเป็นหมากเน่พี่น้องเอ้ยป๊อดตัวใหญ่โพดโพพี่น้องเอ้ยผู้ น้ำนองสันติผู้กะ
อันนี้คือยังบ่สุกปะลุงเลย
อันนี้ฮากะเหิมเนาะ นี่ ฮากะเป็นเหิมเหิมพี่น้องเอ้ย เหิมเหิม แล้วก็มีหลายหลายอันพี่น้องเอ้ย
เอาให้
พอดีสุกหามเนาะ สุกพอเป็นหามหามพี่น้องเอ้ย อืมพ่อแม่เพิ่นเอาอย่างอีกบานนี่พี่น้อง
เอาหนอขายายก่อน
อืม เอาขาอ่อนพี่น้อง
ไปปอก
ป๊าด น้องชาติไปลกซอยแม่ไหมผู้ลกก่อนอ่ะ เออเยี่ยมอะเด้เด้หน่อมันต้นอ่อนนั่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 น
โอ้โหโอ้โหโอ้
อืม ตอนนี้กำลังถอนเอาพี่น้อง นี่
บอลอยู่บอลกินบ่ตายแล้ว
ว้าเจ้าพี่น้องเลย เอาต้นอ่อนนี่นี่นี่ตัวนี้ บ่นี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 ่เออเยี่ยมลำนี่แหละอ่อนๆหาตัวลำมันอ่อนๆนี่มันต้องแบบซี่
เนาะ
อืม
สองอันปะลุงเลย
กำลังถอนเอาพี่น้องเออเยี่ยมแบบซี่แหละนี่อันนี้คือขาอ่อนพี่น้องเอ้ย
มีหัวขึ้นมาพร้อมปะลุงเลย
นี่ต้องแบบซี่เลยขาอ่อนเนาะไป หาก้อใหม่เอาก้อนละหน่อยพี่น้องเอ้ยเอาหลายไปได้เนาะนี่พี่น้องกล้วยกันตั้มๆหนึ่งเนาะนี่อ้าวโตพี่น้องเอ้ย
จักไปใต้ไปจักไปน้องพี่น้องเอ้ย
นี่สุดยอดเลยเนาะ
ยอดเลย
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย สุดยอดนี่กล้วยพี่น้อง มีใหญ่เลยเนาะ โอ้ ยอดจังสีเลยพี่น้อง พี่ตัวนี้กับพี่น้อง
ตัวนี้คือเป็นต่ำๆปะลุงเอ้ย
นี่พี่น้อง จังสีเลยเนาะ อันนี้คือกล้วยหอมเด้อพี่น้อง กล้วยหอม ปลูกขนาดกระไรพี่น้องเอ้ย
มีถึง กล้วยอ้อยปะลุงเอ้ย
มีครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นมันเนาะ
แม่น
เพชรมะเขือมีเบิดพี่น้องเอ้ย หัวข่าตะไคร้เนาะไป เนาะ ใหญ่คักอันนี้พี่น้อง เครือหนึ่งเป็นสิบหวีเนาะ
แม่น
อันนี้คืออยู่บ้านบากพี่น้องเอ้ย บ้านบาก เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะสวนเพิ่นกะ พระเอกชื่ออยากหากับมาหาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยหลายอย่างพี่น้อง นี่ทางนี้กะ อ๋อโธ่
โอ้หวีใหญ่เลยปะลุงเอ้ย
อันนี้คือหากะออกพี่น้องเอ้ยยังทันได้ตื่นกันยังเนาะ
คุณนะ แม่น
มีครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นยังมีเบิดเนาะบางนัดบางเนพี่น้อง ไปรอต่อไป
โอ้มาทางนี้อีกปะลุงเอ้ย
อ๋อโธ่นี่พี่น้อง
หวีใหญ่เลยนี่
ตัวนี้กะ ยอดเลยเนาะตัวนี้
คุณนะ
ใหญ่คักอะไรพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันแก่เนาะ
แม่น
เบิ่งไปเบิ่งดูทางนี้ อ๋อโธ่หมักนี่กับพี่น้องเอ้ย กำลังสุกมาเอ้าหักเลย
โอ้อ้า หักเลยปะลุงเอ้ย้
โอ
อืม ใหญ่เลยปะลุงเอ้ย
กำลังสุกห้ามๆพี่น้องเอ้ยนี่
แต่ว่าขอนมันอ่อนเนาะ
แม่น มันมันหักแล้วพี่น้องเอาเลย <laughs> เอาเลยไปตัวนี้ แต่พอดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสุกบ่ทันหักปานใดเนาะไป นี่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นมันเนาะพี่น้องอันนี้คือเริ่มเป็นหัวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ทางหน้าก็ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยแต่เหือบมันยังมีเหยื่ออยู่พี่น้องอันนี้คือเริ่มเป็นหัวเลยเนาะ มันงามพี่น้องเอ้ย
เราเอาได้มันจะแบบทุกข์
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เอาเลยเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเอ้ย
จ้าเอา สบายดีปะลุง
จังได้ก็ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยว่าสิ
ได้สองอันปะลุงเลย
ว่าเฮาสิได้หยังแน่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเอาสิได้หยังแน่เนาะจังนั้นเฮาจะสิออกไปเนาะไป